สวัสดีครับทุกท่านด้วยนะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กันใน map Build Boat สุดกากนี่ โอเคก็ เรามากับเจ้าหัวน้ำเงินนะวันนี้เราลงเลนมากเจ้าหัวน้ำเงินไม่ต้องมาสร้างให้ฉันนี่เนี่ย นั่งก็ได้นั่งตูดเจนๆของเรานั่งไปโอเค จะไปกันเลยหรือไหม งัดไปเลยดิ งัดดิเจ้าหัวน้ำเงินงัด งัดดิงัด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  รู้ไหมในเวทวอร์ในทำเป็นเก่งนะเพื่อนเรียนแคนดี้อย่างที่แกพูดนะโอเค แคนดี้อะไรไม่เอาดีกว่ามันให้กดแต่เราไม่กด คิดแผนอะไรชั่วร้ายขึ้นมาแล้วเจ้าหัวน้ำเงินไม่ว่าใช่ไหม ไม่ว่าใช่ไหม ไม่ว่าใช่ไหม ทางสะดวกแล้ว ก็ เมื่อล้อเล่นไม่ได้กดหรอกเจ้าหัวน้ำเงินเฮ้พูดอะไรล่ะเนี่ยเฮ้ฉันอัดคลิปอยู่เจ้าหัวน้ำเงินจะพูดอะไร พูดใส่ทีมเหรอ ว่ายังไงอะเจ้าหัวน้ำเงิน พูดอะไรคลิกวัดคลิก อ๋อลันชื่อ เดี๋ยวถามก่อนนะเดี๋ยวถามเจ้าหัวน้ำเงินก่อน ลันเหรอ ไม่ใช่ลันเหรอโอ้ยเจ้าหัวน้ำเงินนี่นายเป็นบ้าอะไรเนี่ยอ๋อล้อเล่นล้อเล่น
เป๋าเข้ามายัง
เฮ้หยิบแล้ว หยิบแล้ว หยิบแล้วฉันหยิบแล้ว หยิบแล้ว โอเคไปกันเลยเจ้าหัวน้ำเงินแล้วก็ ไอ้ฉันฆ่ามาแล้ว อะไร ทำไมเหรอ โอเคตาย ตายทั้งคู่เลยคราวนี้วันนี้เราจะไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหมเจ้าหัวน้ำเงินไปอยู่แล้ว ไอ้ forgot อะไรคือ forgot อะไรคือ forgot อะไรคือ forgot อะเพื่อนไม่เข้าใจอะไรเลย ไม่เข้าใจยังเลย กดแคนดี้ก็ได้ไหมนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย เอาละว้าวกระโดดสูงอย่างนี้นี่เองโอ้ หลับตายว้ากระเด็นไปนอกโลกเลย ดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับท่านผู้ชม ว้าว ว้าวจังหวะน้ำเงินโอ้ไปแล้วเหรอ เดี๋ยว
โอ้ศูนย์ได้ผลบอม
กระโดดสูงๆเลยมานั่งตรงนี้ไปถึงเวลาไปไหม ใช่ไหม
ตังเราเหลือแสนเดียวก็ผลบอมได้
เดี๋ยวฉันเผลอกดเจ้าหัวน้ำเงินไม่ว่ากันใช่ไหมไอ้หัวน้ำเงินเจ้าหัวน้ำเงิน
เรามีผลโดด้วย
เจ้าหัวน้ำเงิน ฮะเจ้าหัวน้ำเงินไม่ว่า มันชนทุกอย่างปอ มาอยู่ทีมสีม่วง เฮ้ยเดี๋ยวนี่เป็นอะไรนะเฮ้ย มาถึงแล้วนี่เราจะทำอะไรเนี่ยตัวน้ำเงินหา
ขอจะมาเลย
reset ใช่ปะ เจ้าหัวน้ำเงิน เฮ้ย แล้วเมื่อไหร่ล่ะเพื่อน เฮ้ย เมื่อไหร่กันเนี่ยเจ้าหัวน้ำเงินเฮ้ย นี่มันก็กากอยู่นะเจ้าหัวน้ำเงินนี่นาย พวกเรา อะไรเนี่ยบ้อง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  ว้า สูงเป็นกิโลโอ้โหตกลงไปตายเนี่ย เจ้าน้ำเงินนี่นายเป็นอะไร งั้นทำตามเจ้าหัวน้ำเงินก็ได้1 นาทีไม่นี่นะนี่ฮะ เจ้าหัวน้ำเงินเป็นสัตว์ประหลาดว้า กลัว จะไม่ใช่สัตว์ประหลาดเว้ยโอเค เมื่อไหร่เราจะไปกันได้สักทีแล้วเจ้าหัวน้ำเงิน เอ้เจ้าหัวน้ำเงินเดี๋ยวไปกันเถอะ มันไม่มีเวลาแล้วนะเพื่อน โอ้โหเอาแต่เลือกบล็อกเลือกบล็อก สร้างความตกแต่งให้ตัวเอง เจ้าหัวน้ำเงินได้อะไรฉันบอกมา จะตายอยู่แล้วเราแค่มาสร้างแบบเล่นๆใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวน้ำเงินจะลงไปตาย ว้าตายตายสลบ หัวน้ำเงินมาเร็ว เดี๋ยวขอโทษขอโทษเจ้าหัวน้ำเงิน เดี๋ยว ขอโทษเจ้าหัวน้ำเงินโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น่าอย่าเบลอนะหลังจบคลิปเนี่ยบาย